ครับวันนี้ผมก็จะพามา ตามติดชีวิตเจ้า นก ปลอด หรือว่านกภาษาอีสานทางภาคอีสานก็จะเรียกนกขอด แต่ถ้าภาษาทั่วไปก็จะเรียกนกปลอด ซึ่งเป็นนกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นนกจับคอนจับกิ่งไม้ วันนี้ผมก็ได้ เอาบรรยากาศหรือภาพบรรยากาศเจ้านกปลอดสองตัวผัวเมีย ที่มาชอบมาอาศัยอยู่ คู่กับอาสมของผมเพราะว่า เจ้านกปลอดสองตัวผัวเมียคู่นี้มันก็ชอบมา ทำรัง ฟักไข่เป็นประจำวันนี้ผมก็เลยมีโอกาสได้บันทึกนำมาให้ทุกท่านได้คอยติดตามดูเพื่อจะได้รู้ว่า วงจรชีวิตหรือวิถีชีวิตเจ้านกปลอดคู่นี้มันก็มีหน้าที่ฟักไข่ ก็มาทำรังไว้ที่ตะกร้าของเทวดาที่เคย สานไว้อันนี้คือตะกร้าของเทวดาเฒ่าเอามาให้ลูกหลานไว้กับการใช้ในเครื่องครัวแต่พอดีไม่มี ครัวแบบบ้านๆก็เลยเอามาผ่านวางไว้ แขวนไว้ข้างฝาถึงเวลาเจ้านกปลอดสองผัวเมียก็จะมาทำรังแล้วก็จะมาวางไข่แล้วก็จะฟัก มันก็รักสถานที่แห่งนี้เพราะว่าสถานที่ที่ไหนที่ เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมันก็จะมาวางไข่พึ่งพาอาศัยอยู่คู่กับผมประจำเพราะฉะนั้นผมก็จะเลยนำมาบรรยากาศเจ้านกปลอดสองผัวเมียก็เริ่มตั้งแต่ ช่วงที่เขามา ทำรังก็คือเอากิ่งไม้ใบหญ้ามาทำรังไว้บนตะกร้าของเทวดา เฒ่าที่เอามาให้ลูกหลานไว้กับการเก็บของเครื่องใช้เครื่องครัวหัวหอมเนี่ยก็คือเทวดาก็คือพ่อผมท่านก็ชอบสานตะกร้า สานตะกร้าให้ลูกให้หลานหรือสานเป ให้ลูกหลานเนี่ยคือ เป็นงานของท่านที่ชอบเพราะว่าเป็นการฝึก จิตฝึกสมาธิหรือฝึกภาวนา เทวดาก็จะอาศัยเวลาว่าง ทำ พวกนี้ไว้พอดี ผมก็มีโอกาสได้เอาตะกร้านี้มา แขวนไว้ข้างฝาบน ดาดฟ้าชั้น3ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมนั่ง สวดมนต์ภาวนาหรือว่านั่งกรรมฐาน เจ้านกปลอดสองผัวเมียคู่นี้ ถึงเวลาก็จะมา ทำรังก็คือเก็บกิ่งไม้ใบหญ้ามาทำรัง แล้วก็จะวางไข่แล้วก็ฟักไข่เดี๋ยวผมจะพาไป ดูตามดูวิถีชีวิตของเจ้านกปลอดเริ่มตั้งแต่การวางไข่ไปจนถึงฟักออกมาแล้วก็เป็นเวลาที่เขานำอาหารมาป้อนลูกมาเลี้ยงลูกจนโตเพราะว่าเจ้านกเนี่ย ก็แสดงความของเป็นแม่หรือความเป็นพ่อ มาให้เราดูนี่ของความเป็นแม่ของเจ้านก ปลอดคู่นี้ก็จะมา วางไข่เสร็จก็ จะใช้เวลาฟักก็จะใช้เวลาฟักก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งซึ่ง ก็ฟักออกมาเป็นตัวเล็ก พอฟักออกมามันรีบกุลีกูจอหาอาหารมาป้อนลูกเร่งลูกให้มันเติบโตไว เพราะว่าฉะนั้นใครที่อยากจะดูวิถีชีวิตของเจ้านกปลอดคู่นี้ก็เข้ามาดูได้ในช่องโหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยวเดี๋ยวผมก็จะเอามาดูให้ท่านรู้ว่า วงจรชีวิตหรือ ชีวิตของสัตว์ ซึ่งเป็นนก โดยที่เรา ก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ในหมวดไหนแต่ใจเขารักลูก เนี่ยเวลาเขาเอาอาหารมาป้อนลูกพอลูก ฟักไข่ออกมาก็เป็นเวลาก็รีบนำอาหารมาป้อนลูกมาให้ลูกเลี้ยงลูกจนโต แม้แต่ เวลาผมก็ สังเกตมองนก คู่นี้ เวลาเขาเอาอาหารมาให้ลูกเนี่ย ลูกกินไป
สัญชาตญาณ
แล้วเวลานั้นก็
ตายังไม่ลืม
ระบายออกมาทางทวาร ก็เป็นอาหารของมารดาต่อเนี่ยคือบรรยากาศหรือสภาพ
พอ แม่มาเกาะปุ๊บก็อ้าปากขอกินละ
เนี่ยเอาอาหารเอา
พอก็จะขอแต่ตัวนี้สะเทือน
ของดีให้ลูกทานเข้าไปแต่ตัวเองก็ต้องมากิน
อ้าปากขอกินละ นี่คือสัญชาตญาณของเจ้านกน้อย
มูลของลูกเนี่ย นี่คือความเป็นแม่ความเป็นพ่อหรือความ
เพิ่งฟักออกมาตายังไม่ลืม
ห่วงใยของ
พอได้ยินเสียงหรือสัมผัส
บริวารลูกหลานที่เราให้เกิดมา
รังสะเทือน
ดูเราจะได้รู้ว่าถึงเขาจะเป็นสัตว์
ก็คิดว่าแม่เอาอาหารมาให้
ที่
ก็อ้าปากไว้
จะจัดอยู่ใน
รอรับเหนือ
ดิเรกฉาน
นี่คือสัญชาตญาณ
แต่ก็อาการที่ผมมาดูมาพิจารณาเพื่อจะได้รู้ว่า
ดูอีกทีนึง
ความรักลูกเนี่ยเป็นความรักลูกอันประเสริฐ เสียสละได้ทุกสิ่งทุกอย่าง วางไปได้ทุกเรื่องเนี่ยนี่คือบรรยากาศถึงเขาจะเป็นนกที่ฟักไข่ออกมาแต่เวลาเขาดูแลเขาปกป้องลูกเป็นการปกป้องด้วยใจเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะดู
แม่ก็หวง
อยากจะรู้ว่านกปลอดคู่นี้เวลาเขาเอาอาหารให้ลูกมันจะเป็นยังไงแล้วก็จะเอาอาหารถึงเวลาเช้ามาก็จะไปหาอาหารมาให้ลูกทานเวลาลูกทานอิ่มท้องหนักท้องตึงแล้วก็ขับถ่ายออกทางทวารก็เป็นอาหารของมารดาหรือแม่ต่อเนี่ยพอผมมาเห็นแล้วผมก็บันทึกจะให้รู้ว่าความเป็นแม่ ความเป็นมารดา ว่า มัน ใหญ่นะหนักหนาขนาดไหนก็ให้ท่าน ดู ภาพบรรยากาศนกปอดคู่นี้ดูว่าเราจะได้รู้ว่าความห่วงใยความ รักของแม่เนี่ยว่ามันสูงเกินกว่าที่เราจะเปรียบเทียบได้เนี่ย เดี๋ยวจะนกปลอดคู่นี้ก็จะมาทำรังเป็นประจำ เช้า พอลูกฟักออกมาเช้าๆก็เป็นเวลา พ่อกับแม่ก็ตะเวนหาอาหารมาป้อนลูกมาให้ทานลูกเนี่ยดูบรรยากาศดูไปเราก็จะได้เข้าใจว่าคนที่เป็นแม่คนที่เป็นมารดา หรือเป็นคนที่เป็นผู้ให้เนี่ยเราจะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนี่คือบรรยากาศเจ้านกปอดคู่นี้มาทำรัง ใครยังไม่ได้ดูเข้ามาดูได้เดี๋ยวผมจะเก็บบันทึกให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ฟักไข่ตั้งแต่ไข่ออกมา แล้วก็ฟักออกมาแล้วก็ถึงเวลาก็รีบเอาอาหารมาให้ทานพอเอาอาหารให้ทานให้ลูกเลี้ยงลูกจนโตถึงเวลาก็ปีกกล้าขาแข็ง คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งก็จะบินออกจากรังเพราะฉะนั้นใครยังไม่ดูไม่ศึกษาก็ผมก็มาดูให้รู้เพื่อเป็นภูมิธรรมนำไปใช้กับชีวิตถ้าใครคิดจะเบื่อหน่ายบิดามารดาหรือเบื่อหน่ายกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือให้ดูในคลิปนี้เราจะได้รู้ว่าความเป็นพ่อเราหรือความเป็นแม่เราเนี่ยมันขนาดไหนใหญ่ยิ่งกว่าทะเลเนี่ยนี่คือความหมายเกี่ยวกับบรรยากาศ ของบรรดา ผู้ที่มาทำบุญร่วมทุนสร้างวิหารทาน ผมก็ให้ดูนี่คือบรรยากาศ นกปลอด ที่มาทำรังฝาก ดวงไข่หรือฝากใจไว้กับอาสมเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ผมต้องมาสวดมนต์ภาวนากรรมฐานแต่ก็ดูเหตุการณ์ว่านกที่นี่ก็ไม่ได้กังวลไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่า นกที่นี่ก็เป็นนกที่ อยู่คู่กับคน ไทยหรือคนโบราณผ่านไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญบารมีของเจ้านกปลอดหรือนกขอดภาษาอีสานเขาเรียกว่านกขอดภาษาภาคกลางเขาเรียกนกปลอดหรือ ทั่วไปก็อาจจะเรียกนกปลอดเพราะว่าใครเลี้ยงไว้มันก็จะทำให้ชีวิตปลอดภัยทำอะไรไปก็จะไม่มีอุปสรรคก็ปลอดโปร่งโล่งรุ่งเรืองแต่ผมเอามาเลี้ยงผมก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ ผมก็ไม่ได้ไปดูแลอะไรมากมายถึงเวลาเขาก็มาวางไข่เพราะว่าการที่เขามาฝากลูกฝาก ดวงวางไข่เนี่ยเขาเชื่อได้ว่าเขามาอยู่ที่นี่เขาก็คงจะ ปลอดภัยเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะเข้ามาดูภาพบรรยากาศ ของ นกปลอดหรือนก ปลอดก็เข้ามาดูได้ในช่องโหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยวและช่องโหราศาสตร์ไทยพาไพ่ยิปซีเดี๋ยวผมก็จะเอามาลงให้ ดูสองช่องนี้ก็ท่านจะได้ตามไม่ขาด